ข่าวดีแชร์ได้
เที่ยวชุมชนบ้านฟาร์มสัมพันธกิจ ตำบลริมกก จังหวัดเชียงราย ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ พาไปเที่ยวชุมชนบ้านฟาร์มสัมพันธกิจ ตำบลริมกก จังหวัดเชียงราย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ชุมชนบ้านฟาร์มสัมพันธกิจ ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกันครับ อยู่หลังสนามบินเชียงรายนี่เองนะครับ มาเที่ยวที่นี่จะได้สัมผัสวิถีชุมชนแบบเดิมๆ การหาปลาการยกยอ ที่นี่จะมีหลากหลายชาติพันธุ์นะครับ เช่นคนเมืองอาคาลาหู แล้วก็กะเหรี่ยง ยังมีผ้าทอสวยงามให้ได้ชมอีกด้วยครับ อันนี้ที่เราเห็นก็คือรถไถคันแรกของจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็เป็นคันที่2ของประเทศไทยพ่ออุ้ยที่เล่นสล้อซอซึงให้ฟังด้วยนะครับ เป็นป่าชาวบ้านอย่างแท้จริงเลย อาหารชนเผ่าที่นี่ถูกปากมากๆเลยครับ ที่เด็ดที่สุดก็คือข้าวห่อใบบัว ชาวบ้านที่นี่ยังมีการสะสมของเก่าโบราณหายากอีกด้วยนะครับ มีโฮมสเตย์ไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ เอาจริงนะมาเที่ยวที่นี่คือได้ครบจบบริบูรณ์มากเลยทั้งธรรมชาติเดิมๆแท้ๆวิถีชุมชนชนเผ่าต่างๆนะครับ ใครที่จะตามมานะครับ อยู่หลังสนามบินเชียงรายหมู่บ้านฟาร์มสัมพันธกิจบ้านฮักอาขาโฮม
มาเที่ยวที่นี่จะได้สัมผัสกับวิถีชุมชนแบบดั้งเดิมที่มีธรรมชาติและการท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์และมีกิจกรรมต่างๆให้ทำอย่างหลากหลาย